อันนี้ซ้ำจริง
ขอโทษแทนพี่ชายด้วยครับ คุณแม่สวัสดี คุณน้าคุณน้า
ไม่ได้ดีกับแม่กูแล้วงี้
บอกนู้นปะ ไม่จริง
อ๋อขอโทษครับเซียน รีบไปโรงเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวสายอ่ะ โอ้ยอะไรติดคอ
หักไหม
น้ำเลยดีกว่าพี่ขอ
พี่ดูดิเราจะโดนมันแกล้งแค่ไหน
ตอนไหนนี่นะ
เช้าขาหมูน่าจะมีมื้อเย็นอีกนะ
เอาวิ่งอะไรกันเส้นชีสกินข้าวก่อนเลยลูก
ไม่ทันแล้วแม่
น้ำไหลคุณนะ
บ้านพังเลยว่ะ
จริงจริง
ท้ายอ่ะเอาเอาห่วงท้ายอ่ะ
จ็อบเพื่อน เฮ้ย
อ๋อ action สุดท้าย อ้าวโดน เดี๋ยวผมผมทำเป็นผมผมทำเป็นแบบปุ๊บอย่างนี้แล้วพี่ก็ ทำอย่างนี้แค่นี้
เข้าแล้วเนี่ย เข้าเข้า เข้าข้างเข้า ทีห้องลงไป ปุ๊บคือมัน
เช่น สับ
เจ๋งกัน
โอ้โอ้ซูมันจะไปไงวะ
รถทับขา
ไปเถอะ
หลับให้สบายนะครับ ขายสักทีเลย ไม่ต้องเหนื่อยนะพวกเรา
เย้ ไอ้เจ๋งฝากแขนคน
ปล่อยไม่ยั้งเลยไอ้ทางนี้ก็ พอปุ๊บสูงผ่านไปแล้วปุ๊บชัดเจนเข้ามา ไม่งั้นเอาเทนะ
ทีบขวาแล้วก็ทีบซ้าย
เอาได้ได้ได้
เอานะ นะอยากเช้าอยู่นะ
รวบรวบ
ยังยังไม่ต้องรวบ
ไม่ไม่ไม่รวบเลยซุกลง ตึ้ง ซัด
พี่โยว่าอย่าเพิ่งไม่ถึงขนาดนั้น
กะว่าจะให้ลาก
อันนี้เป็นอะไรคือ พอต้องฉีกอะไรปั้งดีมา
แค่เซ
เออแค่เซ
ไม่ต้องรวบไม่ต้องรวบจะได้ไม่เจ็บจังหวะ
ปึ๊บ
มาวิธี
ตั้ง
ปั้ง
เออ
เดี๋ยวนะอันนี้หนึ่ง ขอสามที ล็อกไว้ไม่ถ้าถ้าปุ๊บก็แบบไม่ร่วง แล้วพยายามต่อยเขาอะ เออ
อะไรนี้
เออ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  คือสู้ไม่ได้แต่กูก็จะจะจะสู้อ่ะ สี่นะ สี่เซตอ่ะ เคลียร์ใหม่ เอามาเคลียร์เคลียร์ใหม่
ว่าพี่เม่นกับไอ้เตอร์ รอ
ไอ้คนบอกไม่ให้กูเลยเหรอ ชุดกูไม่บอกกันแต่ setting
ของมดเตรียมจะเทนพัส
แดง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กล้องสามมันตัดไปอ่ะ
โอ้งโอ้ง
ตามอีกตามอีก
ไอ้เคตำด้วย
อ่าเข้าเฟรม
เข้าเฟรมเข้าเฟรมวิ่งมาปุ๊บ อ่ะไม่ช่วยด้วย
ไป พร้อม
ล็อกปล่อยแล้ว สองสอง
ว่าเราอยากซ้อมบ่อย
ได้ได้แล้ว ตั้งใจมาก ไม่ผมยังทำนี้ มองเข้าไปสองฝั่ง ฝั่งซ้ายล็อกซ้าย ซ้ายขวา เลย
ลองเลยลองลอง
ไป
หลัง
กระโดดขึ้นไป
ปึ๊บ
ไม่กลัวเลยกว่า
เข่านิดเดียวไม่ต้องไม่ต้องโม้ว่า
ครับ
แม่
นิ่งแป๊บนิ่งแป๊บ
เออ ระวังสุดแขนนั่นเองลูก
อามานี่มา ใช่นะ
เรื่องเราน่าจะมีแบบแบดบอยนะที่มันติดกล้องไว้ตรง บอดี้ลิกอะที่มันแบบเป็นเหมือนมือเป็น พี โอ วี
กลัวมีนะ แต่ว่าเป็นน้อง
แม่งล้มไปทั้งแผงกลับแล้วใกล้
ต่อยพี่เจ๋งแล้ว
ห้าถอยมาปึ๊บหนึ่ง ว่างร่วงไปไปของใคร
บอก
ดีแล้วขยับไป
อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค ยังอีกเหรอจบแล้วจบแล้ว
และระหว่างระหว่างที่เล่นอยู่พี่พี่พี่อยากให้เหมือนเหมือนคอยเหล่ไว้ตลอดเล่นเหล่
เพราะไม่งั้นถ้าหมุน เก่งเกินนะที่เราเบรกนะ
อ่ะเดี๋ยวนะ วันนี้มาก็เหมือนกันก็คือกำมากำมายก มาช่วยคุณเอง
หยิบหน้าไปเลย มากดีมาก มา reset ไว้ก่อนนะ
แถมทำไมล่ะ แถมทำไมล่ะเมื่อกี้มีใครโดนไม่โดนเซฟไหมอันแรกโดนเข่าหัว
แข็งมาก
เดี๋ยวแข็งแกร่งเลยไม่อยากตีก็โดนตี
ลืมเขาลืมหน่อยแล้ว
รีบไปนะอย่ารีบอย่ารีบ ตั้งหลักดี
คัดคัดคัดประมาณนี้ก่อน
พร้อมแล้วใช่ไหมครับกับ action
พร้อมมากครับ
ซ้อมกันมานานแค่ไหนแล้ว
สาม
สาม
สามสามนาทีเมื่อกี้
สามนาที
อย่าใช้คำว่าครูอย่างเดียว
มาเคลียร์เลยครับ
เรียนกระบี่กระบอง
ครูร้องผมรัก
นี่แม่ง นี่ นี่ เราว่าจดจดนี้ได้ใช้แน่มา เนี่ยเสียงพี่ยอขำวันนี้ พี่ยอขำเข้ามุมมา
เลือกมาใบหนึ่งครับน้องชิน จำไว้ แล้วให้กล้องดูไว้อ่ะให้อะไร ได้ยัง วางไว้บนสุด เอาให้ดูทำไมโอ้โหเอาใหม่ใหม่ใหม่ โอ้โหจบเอาเอาใหม่เอาใหม่ครับแป๊บนึงงง เราดิผมผมผมต้องเป็นคนสั่งนะโอเคโอเคผมต้องเป็นคนสลับนะ ใช่ไหมอ่ะจะเขย่าปุ๊บเฉลยได้ไหมว่าไพ่เมื่อกี้คือไพ่อะไร
ก็คุณต้องเฉลย
ไม่บอกให้หน่อย
บอกใครอ่ะ
บอกเลยว่าไพ่อะไรไพ่เนี้ย
ไพ่หัวใจ
หัวใจเลขอะไร
เลขสี่
เลขสี่ตอนนี้มันมันกลายเป็นเลขสี่หัวใจแล้วเชื่อป่ะ
พี่เจ๋งพี่เคนคนที่จะเข้ามีพี่เคนมันไม่ยากหรอกโอ้ไม่ยาก
จังหวะที่ดันเข้าไปนะครับเคนดันเจ๋งเข้าไปแล้วก็
คนอื่นเขาหนาวกันหมดมีสกายเหงื่อแตกคนเดียว
ร้อนสุดๆครับ
ร้อนเสื้อเปียกเลย
วันนี้เกิดมาเพื่อทำอะไร
มีอะไรเสียหายบ้างวันนี้
วันนี้กำแพงหนึ่งไม่ตัวเองก็พังเหมือนกัน
โอ้
ภายใต้ตัวเนี่ยช้ำเลือดช้ำหนอง จัดการแก้ไขปัญหาที่ที่เราได้ก่อไว้
ผลงานของสกาย
ไม่ม็อกเหรอ เขาบอกว่าไม่ม็อกของจริงว่ะ สุดไม่ม็อกจริงเหรอ
ไม่มอง
ออกมาก็เป็นแบบนี้ อยู่บ้านก็ดีแล้ว ไม่น่าเอามันมา เอามันกลับอ่ะลองล็อกไว้ก่อน ตรงนี้ล็อกสกายหน่อย
นี่เหรอ ใช่ คืออะไร แต่ยืนตรงนี้ถูกแล้วนะตอนก่อนก็คือกล้องนี้นะ ตอนก่อนคือโอเค
ชัดเจน เฮ้ยเสียงผมมันลงขอกินน้ำหน่อยดิ
มันพเยอร์ เซน
ไอ้เซนบอกกูก่อน
กูไอคิวละโรเบิร์ต
โอ้
โอ้ตาย
ไอ้กูอยู่กับมึงอ่ะ
เอาละไก่ทอด หมูปิ้งกล้วยปิ้งโอ้เลือกเยอะอีกโอ้โหพอจะเป็นนักบอลจะดังแล้วโอ้โหเรื่องเยอะจากข้างทางไม่เป็นละตายเห็นอนาคตแล้วอย่าลืมลืมกูแน่
ๆห้องอะไรของมึงเนี่ย
งงไม่ไหว
พอเตือนไหน
พลาสเตอร์กูนี่แหละหลุดไปแล้ว
เอาเหรอ
เลอะเทอะ เป็นไงฮะสดชื่นไหมครับ
สดชื่นให้กินเอง
ก็คือกู กูผิดใช่ไหม
เขาตัดสีเขาตัดสีขาว
ไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้มันแดงไป
ชิ้น ไอ้เชี่ยเซน เชี่ยโทษกูลืม
อ่ะเคี่ยวค่อยๆอ่ะ
เซนมึงเคยนอนโรงพยาบาลไหมเนี่ยมึงปรับเตียงสิ
ปรับง่ายกูไม่ใช่พยาบาล
กูจะหลับแล้วอยู่เงียบๆด้วย
นะ
แต่มองกูกูนอนไม่หลับไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้นอนเนี่ยถ่างตารอมึงตื่นเนี่ย
ไอ้เซน
รีบนอนเหี้ยรีบหาย ลุกขึ้นมาจัง ลุกเก่งซะด้วย
ขยันเล่นเลยด้วย
ตาจะฟังจนมึงรู้สึกอ่ะ
ความหมายในชีวิตของฉันที่มันพยายามขาดหาย
กูเปียก
ฉันมันแตกสลายต้องการแค่ใครสักคนที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่กับฉันที่บอกกับฉันว่าไม่เป็นไรเมื่อวานมันอาจจะยากแต่บอกฉันทีว่าไม่เป็นไรวันนี้มันอาจจะยากแต่บอกฉันทีว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้มันอาจจะยากแต่บอกฉันทีว่าไม่เป็นไรช่วยย้ำกับฉันสักครั้งว่าอีกไม่นานจะผ่านไป
แล้วพอมึงวิ่งไปปุ๊บ วิ่งไปปุ๊บแล้วมันจะวิ่งเข้าเพื่อเป็นลายล้อ
เรียนเล่น
เดี๋ยวโรงเรียนเหรอ เดี๋ยวเข้าโรงเรียนเหรอ
แค่ต่ออารมณ์ให้
เอามานี่เลยอุ้ยขอโทษ เอามาเอามา โอ้ยเซนฝนตกว่ะ
หัวล่มมา อืม เห็นฝนตกแบบนี้ ไม่ได้คิดถึงแค่เลยตอนนี้
เจอความแรงของลม
เรียกว่าพายุเข้าดีกว่าเรียก
ฝนตกขนาดนี้กลับบ้านเถอะ
หยอดเก่งนะมึงมัน
เอามึงเอาวะมึงเอาวะล่ะ โอ้โห
ดังสัญญาตรงนั้นที่บอกเอาไว้ว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน
อะไรนะ
ของกู
ถ้าไม่รังเกียจงั้นแปลว่ามึงชอบกู กูไม่ได้ให้ชอบมึง กูรักมึงไม่เซ็น มึงพูดเชี่ยอะไรเนี่ยสัตว์กูเครียด มึงทำดีๆดิ เออ กูก็ไม่คิดนะว่ามึงจะมีมุมหวานๆแบบนี้ด้วย เออ เน่ กูไม่พูดละไม่ขนลุกเลยมึงทางดีๆดิ อะไรเนี่ยมึงกูเปียกมึงไปฝั่งนู้นอ่ะโอ้โหลมก็ลมกูวะเช่นแล้วกูอ่ะ ไอ้ชินมึงพูดว่ารักกูอีกทีดิเหี้ยแม่งเลย
นายอพูดว่าอะไรนะครับ
ให้ชะโงกหน้ามาอย่างนี้ดี
อ๋อโอเคชะโงกหน้า
เต้น
อะไรนะ มึงจะเลิกตบหัวกูเนี่ย
กูไม่ใช่ แล้วกูไม่ได้กินข้าวเพราะมึงเลยเนี่ย
มึงจะบ่นทำไมแม่ก็ให้ข้าวมันไก่มาแล้วไงเดี๋ยวกูไปป้อนคาสนามเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อะไรนะ
หัวเราไม่มีเหตุผล
เอ้ย เอ้ยมองทางกูขอร้องแล้วนี่มึงมอง
ต่อให้กาลเวลาจะพาเราไกลแต่ใจยังผูกพันตามสัญญาคำนั้นที่บอกเอาไว้ว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน